หลังจากอดีตพระเอกหน้าหล่อดอนธีระธาดาขี่ช้างยกขบวนขันหมากหอบสินสอดทองมั่นเป็นแหวนเพชร7กะรัตมูลค่า 22 ล้านบาท เครื่องเพชรอีก 3 ชุดใหญ่และเครื่องประดับทอง รวมถึงเงินสดไม่เปิดเผยจำนวนอีกปึกใหญ่เข้าพิธีมั่นกับแฟนสาวชาวเวียดนามมีมี่เช้าตรู่วันนี้ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตคู่ ก่อนจะฉลองสมรสอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงค่ำค่ะ โดยเจ้าบ่าวป้ายแดงเปิดใจว่าเขากับภรรยาอยู่ก่อนแต่งกันมาเกือบ 4 ปีแล้ว และก็เข้ากันได้ดีจนแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยค่ะ ขณะที่เจ้าสาวก็เผยว่าประทับใจหนุ่มดอนที่เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย อยู่ด้วยแล้วมีความสุขค่ะ ซึ่งช่วงปีใหม่นี้นะคะ ทั้งคู่จะควงกันไปเยี่ยมครอบครัวฝ่ายหญิงที่เวียดนาม ก่อนกลับไปใช้ชีวิตคู่ที่อเมริกา โดยตอนนี้กำลังมองหาบ้านหลังใหม่เป็นเรือนหอ พร้อมๆ กับเปิดคลินิกทำฟันให้ภรรยาอยู่ใกล้บ้านด้วยละค่ะ
ก่อนมาผมก็เพิ่งเอาคอนโดไปวางขายในตลาดที่อเมริกา ก็กะว่าขายปุ๊บก็พยายามหาบ้านใหม่ที่จะไปใช้ชีวิตใหม่ด้วยกัน งานที่น้องทำงานทุกวันนี้มันไกลมากครับ น้องต้องขับรถประมาณ2 ชั่วโมงไปถึงที่นู่น2 ชั่วโมงกลับมา บางครั้งน้องกลับมาประมาณ4 ทุ่มก็ต้องนอนตื่นไปอีกแล้ว <laughs> มันก็แบบ เขาบอกเขาโอเคแต่ ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเราก็พยายามอยากหาที่ใกล้ๆ หรือไม่งั้นก็ซื้อบ้านใกล้ๆที่นู่นก็ได้ ก็ดูว่าไหนดีกว่ากัน
ส่วนโครงการฮันนีมูนหนุ่มดอนบอกอีกสักปี 2 ปีค่อยคิดก็ยังไม่สายนะคะ เช่นเดียวกับเรื่องทายาทเพราะอยากสานฝันการเป็นผู้กำกับหนังฮอลลีวูดให้สำเร็จซะก่อนค่ะ ดอนธีระธาดาแจ้งเกิดจากหนังแอคชั่นเรื่องฟ้าที่ออกฉายเมื่อปี 2541 ประกบนางเอกลูกครึ่งสุนิสาเจตก่อนหันไปเอาดีกับการเป็นสตันท์แมนและสอนคิวบู๊ดาราฮอลลีวูดมากว่า 10 ปี และพบรักกับแฟนสาวดีกรีทันตแพทย์ ที่คลินิกทำฟันของฝ่ายหญิงที่อเมริกา และปลูกต้นรักกันมากว่า 4 ปี ก่อนจูงมือเข้าประตูวิวาห์ในวันนี้ค่ะ